สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหารเศษส่วนกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะครับ เรามาทบทวนเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนกันนะครับ นักเรียนยังจำได้ไหมครับ เราจะหาส่วนกลับของเศษส่วนเราจะหาได้อย่างไร ใช่แล้วครับ เศษส่วนที่นำมาคูณกันมีการสลับกันระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะครับ ครูมีเค้กทั้งหมด 3 ก้อน แบ่งเป็นชิ้น ชิ้นละเศษ1ส่วน2ก้อน จะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ ก่อนอื่นเรามาสร้างประโยคสัญลักษณ์นะครับ การแบ่งก็คือการหารนะครับ จาก 3 ชิ้น เราแบ่งเศษ1ส่วน2ชิ้นนั่นก็คือแบ่งครึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 6 ชิ้นนั่นเองนะครับ เรามาแสดงวิธีคิดกันนะครับ 3 หารเศษ1ส่วน2เราจะต้องใช้ส่วนกลับของเศษ1ส่วน2นะครับ จะได้เท่ากับ 3 คูณเศษ2ส่วน1หรือ 2 นะครับ จะเท่ากับ 6 เราจะสังเกตว่าส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ก็คือ 2 เราจะเปลี่ยนจากหารกลายเป็นคูณ ต่อไปเรามาหาผลหารของ 4 หารเศษ2ส่วน3กันนะครับ ในข้อนี้เราจะต้องใช้ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ จะเท่ากับ 4 คูณเศษ3ส่วน2เราจะต้องจำไว้นะครับ เมื่อเราทำส่วนกลับ เครื่องหมายก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะครับ จากหารกลายเป็นคูณ ดังนั้นข้อนี้จะเท่ากับเศษ12ส่วน2เราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ 6 นะครับ ยายแบ่งผ้าเศษ1ส่วน2ผืน ให้หลาน3คน คนละเท่าๆกัน จะได้คนละกี่ผืน เรามาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ เศษ1ส่วน2หาร3เมื่อแบ่งแล้วนะครับ จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน6นั่นเองนะครับ เรามาแสดงเป็นวิธีคิดกันนะครับ เศษ1ส่วน2หาร3เราจะต้องใช้ส่วนกลับของ 3 เครื่องหมายก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะครับ จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณเศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ1ส่วน6นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราทำส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากหารกลายเป็นคูณนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาหาผลหารของเศษ4ส่วน5หาร4นะครับ เราจะต้องใช้ส่วนกลับของ4นั่นก็คือเศษ1ส่วน4นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากหารกลายเป็นคูณนะครับ เราจะเท่ากับเศษ4ส่วน20เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะเท่ากับเศษ1ส่วน5นั่นเองครับ เรามาสรุปสักหน่อยนะครับ การหารเศษส่วน จะต้องใช้ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ เมื่อทำส่วนกลับของเศษส่วนแล้ว เครื่องหมายก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะครับ จากหารกลายเป็นคูณ นักเรียนอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมเรื่องการหารเศษส่วนนะครับ กิจกรรมที่ 17 ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดลงในสมุดให้ถูกต้องนะครับ หรือว่าใครที่สามารถปริ้นใบงาน ก็ทำลงในใบงานให้เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมที่ 18 ก็เช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ แบบฝึกหัดที่ 1.14 ถึง 1.15 นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย